กลับมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำ clan game ต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็อัพอะไรซึ่งหนึ่งอย่างนะครับ เพราะว่าเราอัพได้หนึ่งอย่าง ก็ผมจะรับอันใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โห quest มันคุ้นจังวะ เหมือน quest ที่เพิ่งรับมาเลยเมื่อวานนะครับ <laughs> มันให้ทำ quest เดิมได้ด้วยวะ เจ๋งจัด มามา เออ เอาไปเลยนะครับ มามาอะไรของมัน ไปครับ เท่ากับว่าวันนี้ต้องตีถึงห้าไม้ อู้ห้าไม้เลยนะครับ เมื่อวานเราอัพ Archer Queen ไปใช่ไหมอ่าเท่ากับว่าต้องกลับมาใช้ เจ้าดึงดังดอยนี่อีกแล้วนะครับสำหรับ เดี๋ยวผมว่าเอาค้างคาวไปอยู่กับ เดี๋ยวมันกดยังไงวะเนี่ย กดแล้วงงว่ะ โอเคเข้าใจละ เอาค้างคาว <laughs> ไม่ใช่ค้างคาว เอานกฮูกไปอยู่กับ เอ่อ Minion Prince แล้วกันนะครับ เพราะว่า Minion Prince มันบิน นกฮูกมันบิน แล้วปกติมันใช้ Warden เดินพื้นอยู่แล้ว ดังนั้น Warden มี healer มันไม่ใช่ healer unicorn ก็น่าจะดีกว่า ถามว่าวันนี้จะอัพอะไรนะครับ เราจะมาอัพ เอ่อ Builder Hut กันต่ออีกหนึ่งอันนะครับผม เหลืออีกสองอันก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อัพอีกหนึ่งอันนะครับ ใช่ พรุ่งนี้ได้อัพอีกหนึ่งอัน แล้วพอ Builder Hut เสร็จปุ๊บ เราก็จะมากลับมาที่ X-Bow โอ้ เดี๋ยวนะ ป้อมอาวุธเราใกล้มากแล้วนะครับ ใกล้จริงๆ เพราะว่า Monolith นั้นผมคิดว่าผมน่าจะใช้ค้อน Monolith มันเวลเดียวใช่ไหมที่อัพได้นะครับ ไม่แน่ใจเลย คิดว่าน่าจะใช่ เอ้ยแต่ Scatter Shot มันคุ้มกว่าใช่ไหมผมจะไม่ผิดอะเพราะว่าผมอัพ Scatter Shot ไปแล้ว เออ แสดงว่า Monolith อาจจะอัพได้สองเวลนะครับทำเป็นเล่นไปผมไม่รู้เหมือนกันนะ คือมันก็ไม่มีบอกเนาะเกมว่าอัพได้ถึงไหน อย่าง King Queen เนี่ย ผมจะรู้ได้ไงว่าเวลนี้ผมอัพได้ถึงเท่าไหร่ถ้าผมไม่อัพไปเรื่อยๆจนมันตันอะแม่งสุดยอดจริงๆ แล้วคือฮีโร่มันนานมากเลยเนี่ย ป้อมอาวุธจะเสร็จแล้วอะ <laughs> ฮีโร่เพิ่งได้นิดเดียวเองนะครับ แล้วผมทำยังไงทีนี้ อาวุธเราเหลืออะไรนะ Eagle หนึ่ง Bomb Tower สอง Spell Tower สาม X-Bow สี่ โอเคก็เยอะอยู่ <laughs> โอเคก็เยอะอยู่แหละ เยอะอยู่ครับ เป็นป้อมใหญ่ด้วย น่าจะนานมากนะพวกนี้ก็อาจจะทันๆอยู่กันมั้ง ไม่รู้ไป เราต้องตีถึงห้าไม้เลยเลยเสียเวลาเยอะดีกว่านะครับ ทรัพยากรเราหาแค่แปดล้านใช่ป่าวะ ตอนนี้ผมมีหกก็อีกสองแป๊บเดียวแล้วมั้ง โอเคหลังนี้เลยนะครับ คือเวลาเห็นกำแพงเนี่ย มันทำให้เรารู้เลยว่าบ้านนี้ไม่เก่งนะครับ หรือเปล่าวะ <laughs> ผมชอบดูจากกำแพง ทั้งที่บ้านผมก็ไม่ทำกำแพงเหมือนกัน <laughs> Apply logic เหลือเกินนะครับ ก็คือแบบมันเป็นวิธีดูที่ดีที่สุดแล้วอะไม่ไม่ใช่ดีที่สุด ง่ายที่สุดนะครับ มันจะมีวิธีไหนง่ายกว่านี้อีกเหรอครับ ถ้าไม่ใช่วิธีนี้ อืม เข้าไปเลย เป้าหมายคือ Town Hall ดังนั้น อย่าตี X-Bow ได้ไหม โอ้ ผมไม่น่าปาขวดนั้นเลย ขวดนั้นแหละปัญหาเลยนะครับ โอ้ย ตี Town Hall เร็ว เอ้ย ยังก่อน ยังอุ้ม แล้วอีกหนึ่งขวดปาตรงนี้ครับ มันจะได้วิ่งขึ้นไปตี What the fuck โอ้โห ไม่น่าโยนเลยว่ะ Town Hall ไม่แตกเลย แต่แตกแน่นอนถ้าผมใช้ Fireball มาตรงนี้นะครับ แต่ผมต้องรอ อุ้ย มอลท่าระยะมันไกลกว่าแล้วเนี่ย ต้องรอ Elephant พัง จากการคาดเดาผมก็เดาไม่ได้เลยว่าแบบด้านไหนมันใกล้กว่าวะเนี่ย คิดว่าน่าจะได้แล้ว ไป ปูม เป็นยังไงล่ะครับผม Fireball เข้าไปใน Town Hall <laughs> เฮ้ย ผมปายาจำให้ใครเนี่ย ไม่มีใครจะเข้าไปข้างในกันเลยเหรอ อะไรครับนี่ผมเสียหายแล้วเนี่ย โอ้ มันเดินออกข้างนอกกันหมดเลย ผมอุตส่าห์ปาเข้าไปข้างในให้ ให้มันเข้าไปข้างใน อ่าฮะ Monolith โป้ง โป้ง โอ้โห ฉลาดมากนะครับ กว่าจะโดดเข้าไป Grand Warden ผมตายหาก่อนละ ลืมลดเสียงเกมนะครับ หูแตกกันไปก็ไม่ใช่หูผม <laughs> คือผมก็ยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยว่าการลดเสียงเกมเนี่ย มันช่วยลดเสียงในคลิปวิดีโอหรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้เลย เฮ้ย แล้วทำไม Electro Titan ตั้งหลายตัวมันช็อตเบาจัง เออ มาช็อตนี่นี่ก่อน Inferno เนี่ย ตัวแรงเลย ถ้า Inferno พังก็จะมีโอกาสได้ร้อยอยู่นะครับ จะพังไหมมาดูกัน พังอยู่แล้ว สวย การันตีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เวลาหมดก่อน เวลาจะหมดก่อนหรือไม่ คิดว่าเป็นไปได้สูงมาก โอ้โห แล้วตัวที่ไม่ต้องตีกำแพงก็โง่ตายหาไปก่อนแล้ว เหลือแค่ตัวโง่ๆที่ต้องตีกำแพง ดูดิ มันตีกำแพงตรงนี้เสร็จ มาตีตรงนี้ แล้วก็มาตีตรงนี้ต่อ โอ้ my god ไม่มีอะไรดีเท่ากับการตีกำแพงใช่ไหม โอ้โห ปัญญาอ่อน ไม่ดูแม่งแล้ว ดูแม่งตีกำแพงไปวันๆไอ้เวร เดี๋ยวต้องรีบเร่งหน่อยละ ไม่สนใจ หลังนี้เลยทั่วเยอะดีนะครับ พลาดไม่ได้ เดี๋ยวหาที่ปล่อย Flame Finger โอ้โห มันเป็น X-Bow ตั้งโต๊ะอย่างงี้เหรอ มันตรงนี้แล้วกัน เข้าไปเลย ให้มันแทงไปก่อน ปาตรงนี้ แล้วมันก็จะเข้าไปตี X-Bow แล้วพอ X-Bow พังมันก็จะตี Town Hall <laughs> เป็นยังไงล่ะ โคตรโหด โคตรอันตราย แล้วพอ town hall พังปุ๊บ มันก็จะไปตี mortar ตีทำไมเนี่ย แล้วมันก็จะ โอ้โห แล้วมันก็จะพาทหารเคนออกมาจำนวนมาก What the fuck ทหารเคนพวกนี้ก็ต้องเจอกันหน่อยนะครับงั้นผมก็ซัดจากด้านนี้ไปเลยแล้วกัน เอ้า โอ้โห ลืมดูเลยแชมเปี้ยนแป๊บเดียวตาย โอ้ย โง่จิบหาย น้ำยาล่องหน น้ำยาล่องหน แล้วก็น้ำยาล่องหน Fireball Block Oh shit not looking good ผมเอาแค่สองดาวแล้วกันหลังนี้ผมพลาดแล้ว สองดาวแล้วไปนะครับ แต่จริงๆสองดาวมันก็ไม่ได้ถ้วยเยอะป่าวะ คือระบบถ้วยมันเปลี่ยนใหม่ผมก็ไม่รู้มันคำนวณยังไงแล้วอะ มันใช้หลักการฟิสิกส์วิทยาศาสตร์อะไรมาช่วยผมก็ไม่รู้อีกหรอกไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันตามเลยตามเลยไป อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวผมจะเริ่มตีแบบไม่คิดแล้วนะครับ เพราะผมรีบ โอ้โห Builder Hut สามตัวอยู่ข้างในเลยเหรอ มันจะช่วยกันรักษาดีเกินไปไหมเนี่ย เอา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 ทำดีๆน้อง ผมรู้สูตรปลา ผมรู้สูตรไง ผมรู้สูตร ผมรู้สูตร ผมอยากรู้พิกัดด้วยนะครับ รู้สูตรอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องรู้พิกัด มันจะไม่ตี town hall ให้ผมนะ เพราะ town hall มันไม่เปิดใช้งาน ถ้า town hall ไม่เปิดใช้งาน มันจะไม่ถูกนับเป็นอาวุธนะครับ เรารีบตีเลย เรารีบตีเลย ทำรอบทำเวลา ทำรอบทำเวลานะ ทำรอบทำเวลา ไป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  อ่ะ เข้าไปเลย อยากเข้าไปก็โดดเข้าไปเลย แม่ง โดดเข้าไปดิ เออ นั่นแหละ จะได้ town hall ไหม อ่ะ เข้าไปด้วย เอาเข้าไปให้หมดอ่ะ เฮ้ย แล้วทำอะไรเนี่ย minion ปิ้นไปตรงนั้นทำไมอ่ะ โอ้โห แต่ละตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพอ <laughs> ได้หนึ่งถ้วย โอ้โห ถ้วยเดียวมันต้องเอา อีกหนึ่งร้อยหนึ่งถ้วยนะครับ เราจะขึ้น Titan League ซึ่งเป็นลีกรองสูงสุดรองลงมาจาก Legend และเป็นลีกที่ผมว่าดีที่สุดแล้วในการฟาร์ม มั้ง <laughs> เพราะว่าถ้าขึ้น Legend มันจะตีได้จำกัดนะครับ มันน่าเศร้ามากที่เราต้องโดนจำกัดการตีเนี่ย X-Bow เต็มเลย มีแค่ตรงนี้ที่ไม่มี X-Bow แต่ mortar อยู่ใกล้มาก มันต้องทำแบบนี้ก่อน ตามด้วยแบบนี้ และผมจะไปเอา Town Hall ได้ไหมนะครับ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน งั้นก็เริ่มเลยจากตรงนี้ หนึ่งขวด วิ่งแบบไม่สนใจอีกหนึ่งขวด โอ้โห โอ้โห โง่เลย อย่างนี้โง่เลยนะ เอาไปเลยโง่เต็มโง่เนี่ย ความโง่แบบไม่มีที่ตินะครับ หมดคำด่าเลยนะครับ ฉลาดมาก เอาเข้าไปเลย ปารัวๆครับ ไม่เน้นถูกจังหวะ เน้นใช้ไปก่อน คิงผมจะตายแล้ว เป็นอะไรวะคิงเอ้ย เอาทนหน่อย ทนหน่อย โอ้ ทำไมถึงมาด้านนี้เรา มันก็เอาอีเกิลให้ได้นะ ถ้ามาแล้วอะ บับ โอ้ คิงแตก เราขอไม่แตก บุกเข้าไปครับ บุกทะลวง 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 ตูดูดู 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 พอเลย โอ้โห สี่ถ้วย สี่ถ้วย ทำไมสามดาววันนี้คงไม่ได้ไปไหน อัพไปอีกครับผม หกวัน โอ้ my god หรือผมควรจะแบบอัพฮีโร่พร้อมกันสองตัว แต่ผมจะใช้อะไรล่ะทีนี้ <laughs> ผมไปใช้กอบบินเลยนะทีนั้นน่ะ <laughs> ต้องเจอกอบบินบุกเมืองนะ ถ้าผมเล่นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห บ้านสิบหก บ้านสิบหกผมก็ไม่กลัว หามองหาก่อน เอ็กโบ อยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่มี เอ็กโบ ก็โยนไปได้เลยนะครับ เอ็กโบ เท่านั้นที่จะตีถึง หรือมอท่ามันก็ตีถึงอะ ตอนนั้นมอท่ามันตีถึง แต่ผมคิดว่าที่มันตีถึงเพราะว่ามัน มันมุมไม่ดีนะครับ อ่า เข้าไป โอ้ ก่อนจะเดินมาถึง อ่า เข้าไปใหม่ ขอร้องล่ะ โอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องไปตีปืนใหญ่ แม่งโง่อยู่ด้วย ยากสุดคือให้มันเข้าไปแบบฉลาดฉลาดเนี่ยแหละ เย็บ โอ้ หนักเลยโดนไปเยอะเลยทีนี้ อย่าเสี่ยง เฮ้ย สามขวด ต้องได้ทาวฮอนะ จุกกู้ ไป อ่า ได้ทั้งทาวฮอ ได้ทั้งโมโนลิก อย่างนี้ อย่างนี้ได้ทั้งทาวฮอ ได้ทั้งโมโนลิก ผมเคยเห็นภาพนี้มาก่อน เอาดิ เอาดิ ทาวฮอก่อน โมโนลิกแถมได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้ทาวฮอเว้ย ตีหนี Monolith นะครับ กลัวแม่งว่ะ Monolith เนี่ยอันตรายเหลือเกิน แล้วก็ปายาจัมตรงนี้น่าจะเข้ากันได้ไหม เออ นั่นแหละเดินเข้าไปเลยนะครับ ช็อตแม่งให้หมด ช็อตแม่ง ยิงแม่ง กด skill abilities โอ้โห กำแพงเขาหนาจัด เอ่ออยากเก็บ fireball ไว้ก่อน โอ้ย โดน Monolith ยิงแล้ว ไม่นะ ทำลายกำแพงด้วยความรวดเร็วเร็วเอาผมยิง fireball เลยแล้วกันนะครับ ตอนแรกอยากยิงให้มันทำลาย เอ่มเจ้า Monolith อ๋อ มันเดินออกมาฝั่งนี้ทำไมครับเนี่ย โอ้เมาโอ้ no Monolith ไม่พัง เอ้ยขี้เกียจรอออกเลยนะครับ ตาม step ของเรารู้มือกันอยู่ แล้วก็ครบห้าไม้แล้วนะครับ เท่ากับว่าเราก็จะจากกันไปอีกหนึ่งวัน เคนเกมเหลืออีกสามวันนะครับ ก็พรุ่งนี้มาอีกหนึ่งคลิปวิดีโอก็น่าจะเสร็จแคนเกมแล้วนะครับ ถ้าแม่งให้ quest เดิมผมอีกรอบหนึ่งนะ ดีเลยนะครับ พรุ่งนี้ต้องมาเล่นบ้านเมืองหลวงด้วย แล้วพรุ่งนี้ผมน่าจะต้องอัดจากนอกสถานที่ไม่รู้ดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงยังโอมป้าบุย